สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะจบลงวันนี้นะครับ จะขึ้นต่อเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นะครับ ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสอง มีเมื่อคืนเนี่ยเตะไป ห้า คู่นะครับ ก็อาร์เซนอลครับ ออกไปเก็บ สาม แต้มได้ที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่ถิ่นเจ้าป่า เก็บ สาม แต้มทำให้เลื่อนลำดับขึ้นมาอยู่ลำดับที่ สอง มี สี่สิบหก แต้มเกาะติดลิเวอร์พูลละทีเนี้ย คู่ที่ สอง ลูตันถล่มไบรตันไป สี่ ประตูต่อศูนย์ สกอร์ขาดเลยครับ ทำให้ลูตันหนีโซนตกชั้นมาหนึ่งลำดับนะครับ มี สิบเก้า แต้ม แล้วก็ฟูลแลมเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ อ่า ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยลงไปจมท้ายตารางแทนใน สาม ลำดับนะครับ แต่ห่างอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ ห่างจากลูตันหนึ่งคะแนน ยัง ยังไม่เท่าไหร่ หากไม่โดนกฎการเงินนะครับ หากไม่โดนกฎการเงินอีก อีกรอบหนึ่ง คู่ที่สี่ คริสตัลพาเลซนะครับ ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่ไป สาม ประตูต่อสองนะครับ ปูลอย มา มาดีเลย ปูลอย ชนะ สอง นัดติดละ มี ยี่สิบสี่ คะแนนละ ตอนนี้ แอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลเป็น หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยจากลำดับที่ สิบนู่นนะกระโดดขึ้นมาลำดับที่ เจ็ด เลยครับ แซงไบรตันแมนยูเชลซีเรียบร้อยละ สรุปตารางคะแนนดังต่อไปนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบสี่ เสมอ หก แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบแปด แต้ม ตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับ ที่ชนะเมื่อคืนนี้ แข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สี่สิบหก แต้มนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สาม มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับ แข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้เมื่อคืนนะครับ เป็นแพ้ ห้า สี่สิบสาม แต้ม ตามมาด้วยสเปอร์นะครับ สเปอร์เดี๋ยวเตะคืนนี้ ตามมาด้วยสเปอร์ เวสต์แฮม แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ ขยับขึ้นมาแล้วครับ ขยับขึ้นมาจ่อ จ่อเวสต์แฮมละ มี สามสิบสอง แต้มนะครับ แข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ สิบ นะครับ ไบรตันนะครับ สามสิบสอง แต้ม เท่ากับแมนยูแล้วครับ ก็ สามสิบสอง แต้ม แต่แมนยูแข่งนัด เอ้ย แข่งแพ้ เอ้ย แข่ง แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด เชลซีมี สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เชลซีมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน จ่อ จ่อ จ่อหลังแมนยูอยู่หนึ่งแต้มนะครับ คู่นี้ไปไหนไปด้วยนะครับ ตามติดกันเลย มาดูสามลำดับสุดท้ายนะครับ สามสี่ ลำดับสุดท้าย ลูตันทาวน์นะครับ มีอยู่ สิบเก้า แต้ม เอเวอร์ตัน สิบแปด แต้ม เบอร์ลี่ สิบสอง แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มีอยู่ สิบ แต้มนะครับผม อ่ะ สำหรับคืนนี้นะครับ คืนนี้ก็จะมีมีฟาดแข้งอีกอีกอีก แอนว่าหลายคู่นะห้าคู่นะครับ จะมีแมนซิเบิร์นลี่อ่าแมนซิตี้พบกับเบิร์นลี่ไม่น่ามีอะไรบ้างนี่สเปอร์พบเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลพบเชลซี เวสต์แฮมพบกับบอร์นมัธตามด้วยวูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับเนี่ยบอลจะเตะทีๆหน่อย เพราะว่า เอ่อก็ พักเบรกให้กับ เอฟ เอ ครับไป ร่วมๆอาทิตย์แต่ก็สลับเตะสลับเตะอยู่นะครับ ก็ จะเป็นดังนี้นะครับล่าสุดแล้วครับ ดังนั้นคลิปนี้สวัสดีครับ